ตอนนี้เราอยู่แถวกินซ่าแล้วนะคะ โอ้ คนเยอะมาก ตรงถนนนี้ เรากำลังจะไปกินเทมปุระเจ้าเด็ดนะคะ ที่เราจะต้อง จองเอาไว้ก่อน เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเป็นร้านอะไร โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินไปทาน เทมปุระ เราจองไว้ตอนบ่ายสองโมง ร้าน
สิบห้า
สองโมงสิบห้าเพราะเราไปเลท ร้านเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าจองยากมาก แล้วเราต้องจองถึงจะได้ทาน เดี๋ยวนี้ร้านแบบที่ญี่ปุ่นเนี่ย
จริงๆอ่ะเราอยากกิน
ควรจะต้องจองก่อน หลายๆร้านนะ
จริงๆอ่ะ เราอยากกิน
ว่าไงคะ
ร้านเทมปุระร้านที่เราตั้งใจกินอ่ะ เรามี list อยู่ประมาณห้าร้าน
อ่า อ่าฮะ
โทรไปเต็มทุกร้าน
<laughs>
<laughs> ไม่ก็ปิดเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์
อ่า
อ่าบางร้านก็จะเป็นวันหยุดของเขาก็หยุด เราก็เลยมาลงเอยที่ร้านนี้ซึ่ง อร่อยเหมือนกัน <laughs> แต่ไม่ใช่ร้านที่เราตั้งใจจะกินแค่นั้นแหละ
อ่าแต่ก็อร่อยเหมือนกัน
แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราได้กินเทมปุระก็โอเค
โอเค เราถึงแล้วเดี๋ยวนะ อ่านำเลยค่ะ ร้านชื่อ อ๋อ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เรายังไม่บอกร้านนะ เรากำลัง เดิน มุดตามตรอกซอกซอย มุดเข้าไป โอ้ มีรังอะไรเนี่ย โอเค อันนี้เราก็มาดู High End Fashion กันนะคะ Every day is her runway หรือ run away from her <laughs> หันมานะ วันนี้เป็นเอ่อ Chanel look ตั้งแต่หัวจรดเท้า อ่า กระเป๋า เสื้อ กางเกง โอเค แล้วก็มองจ้องร้าน Chanel นะ
จิวเวลรี่อะ
Jewelry Jewelry โอเค ความสุขของเธอ เราก็ต้องปล่อยเข้าไปค่ะ โอเค
ว่าน้อยพี่อยากจะซื้อรองเท้าบูทสีเนื้อ ว่าน้อย
โอเค ว่าไงคะ
พี่อยากซื้อ รองเท้าบูทสีเบจอู้ลุกลุก
ที่ใส่อยู่ก็ สีเบจไม่ใช่เหรอ
เพราะอันนี้มันเสียแล้ว
ยังไม่เห็นเสียแล้วยังเดินกันได้อยู่เลย
เฮ้ยไปไหนอะ
นู่นเขาอ่ะ เขาไปไหนละ
ไปละ ชิบเป่งละ
โอ้อ้าวตายแล้วเดินคาดเคลื่อนกับเพื่อน
โอ้
มองสิ มองหาเขา อ่ะตายละหลงทางอยู่นะคะแป๊บหนึ่งนะ หาทางก่อน
เดี๋ยวต้องเปิด Google
เราหลงกับเพื่อนนะคะเพราะว่าเจ้าบีเขาโดน Chanel ดึงดูดเข้าไปเรียบร้อย มองมองตาม Chanel ปุ๊บเพื่อนหาไม่เจออ่าเราถึงร้านละ นี่อันนี้คือร้านของเรา ชื่อเทนอิชิ อ่าเทนอิชิอ่าอาริกาโต เซมาเซ เซมาเซ เทนอิชินะคะเราถึงละร้านเทมปุระของเรา ก็จะมีเชฟมาคอย ทอดเทมปุระให้ โอเค ดูดีมาก แล้วเราก็นั่งแบบอย่างนี้ เราก็มาเลือกเซตกันเลยดีกว่านะ มันมีทั้งหมดสามเซต ชื่อเซตฮานะ ฮานะนี่ก็ ฮานะกับซุกิต่างกันก็คือว่ามีปลาไหลกับไม่มีปลาไหล แล้วก็คำของเทมปุระเพิ่มขึ้นจากเก้าคำเป็นสิบคำ ยูกิสิบเอ็ดคำ แล้วก็มีปลาไหลแล้วก็มี คาคิ คาคิเอชนี่คืออะไรนะคาคิเอช อืม โอเค ทานอะไรดี
เป็นร้อยเคคือแบบว่าที่มันแจก จงกี้ถ้าเข้าไปต้องแบบ
บอกให้ผมพูดเบาๆคนญี่ปุ่นตกใจ
ใช่เราตกใจเขาบอกเลยว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบเวลาผีพูดเขาบอกว่าเสียงผีมันเสียงดังเกิน
ใช่ จากเชฟ โอเค เรามาเริ่มคำแรกกันเลยนะ โอเคคำแรกเราควรจะกินอะไรดีนะ หัวกุ้งกรอบๆจิ้มเกลือ จิ้มเกลือจิ้มเกลือ โอเค กรอบมากแต่เค็มไปหน่อยทีจิ้มเกลือเยอะเกิน เดี๋ยวต้องเอาใหม่
เดี๋ยวนี้ใช่ไหมมีการนะ ไม่จองเข้าไม่ได้
ตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
โหดมาก
ร้องโอ้โหร้องควันคน ร้องแบบ
เราควรแวะไปดูแอร์เมสนะ
ไม่ไปยืนไปเลย เดี๋ยวกิจเขาไปอยู่ในทั้งวัน
เดี๋ยวนี้จิ้มเกลือ
えっと、 oil splash oil splash 油。
มันเขาวางไม่แบบ
มันสามสิบปีแล้วกินตอนนี้มันยังไม่ย่อย
จิ้มน้ำจิ้มเทมปุระเขานะแล้วก็ใส่หัวไชเท้าไปเยอะๆหัวไชเท้านี่อร่อย กรอบพอดีคำ
ราคานี้อร่อยใช่ได้
อร่อย อ๋อ
จริงๆอะพี่ชอบกินซ่ามากกว่าไปอยู่ชิบูย่า
ก็มีเห็ดนะ
นานแล้วนะ
เห็ดเขายัดไส้กุ้งเข้าไปด้วย
แต่
อันต่อไปคือ asparagus
เขารู้สึกว่าการที่เขาเป็นอย่างนั้นนะเขาได้ใกล้ชิดมากกว่าไง
จิ้มจิ้ม
อืม
ใช่ปะ
โอเค ชิ้นต่อไปนะคะ เป็น
ชื่อโรงพยาบาล
ของโปรดของวายเองนี่แปลว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันนะ
S T S P อยู่เลียบทางด่วนเนี่ย เอกมัยรามอินทรา
ไม่ใช่แค่ วาย
ไม่ก็ไม่ขึ้นนะคะ
โฮตาเตะ
ก็น่าจะสักแบบ
หรือ
หลายปีแล้วอะ
หอยเชลล์
ต้องเขียนขนาดไหนพี่
scallop
มี
เผื่อให้คนอื่น
เขาช้าแต่
อืม เนื้อ
พี่ว่าเขา
เนื้อ
รับไม่ได้เพราะหน้าตาด้วย
แน่นมาก เนื้อแน่นเนื้อแน่น
เป็นเพื่อนพี่เอิร์กเหรอ
เป็นเพื่อน
อายุเท่ากันเหรอ
อืม
เป็นเพื่อนที่
เป็นเนี่ยอย่าเรียกออนเนี่ย
อัน อันอันเนียนอันเนียน อันเนียน พูดเหมือนจีนเลยอันเนียน อันเนียนอันเนียน
ก็อย่าพูดให้จีนดิ อันเนี้ย ออนเนี่ยมัน
สวยทุกคนที่ที่โสดอ่ะเพราะเขาก็ยังไม่มีแฟน
อืมใส่มะนาวหน่อยนะ อร่อย
แต่ว่าต้องให้เขาเป็นแบบ
อืม
ความรักไม่ใช่ relationship อ่ะ
อร่อย
อืม เขาก็จะมองข้าม ผู้หญิงที่
จิงโกะหรือแปะกล้วยอร่อยมากๆ จิ้มน้ำจิ้ม
อยู่กรุงเทพ
แล้วก็ชิ้น finale ของเรานะฮะ คือปลาไหลไฟฟ้า
ปลาไหลไฟฟ้า ชื่อเหมือนหุ่นยนต์มันคือปลาไหลธรรมดา
มันคือปลาไหล
ปลาไหล
อานาโกะอานาโกะอานาโกะ
ไม่มีอะไร
ปลาไหลไฟฟ้ามันคือมันคือพวกยอดมนุษย์หรือเปล่าอ้วน
มันปลาไหลไฟฟ้ามันกินไม่ได้
มีมีปลาไหลไฟฟ้ามีจริง
มีจริงๆไม่เคยดูเรื่อง
มันกินได้เหรอ
The Little Mermaid หรอ
ตอนนี้เขาไม่ได้บอ
นั่นแหละ
อ่า
กว่าปลาไหลไฟฟ้า
ใช่ <laughs> มันกินไม่ได้
ปลาไหลไฟฟ้ามันเหมือนการ์ตูนอะ
อ่า นี่ต้องจิ้มผงเคอรี่
เกลือกับเคอรี่
เกลือเคอรี่ อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
นี่มันน้อยเขาไม่ได้ให้หนู
อืม อร่อย
บอกไป พี่ชอบกินอะไร
อืม
อุ๊ยขอบ
หนูบีบมะนาวหน่อยปะคะ หนูต้องบีบมะนาวหน่อย
ปลาไหลเขาไม่เหมือนกินที่เมืองไทยนะ
แล้วเอาเคอรี่คืนมาได้ไหมครอบครองอยู่คนเดียวเลย
ไม่คาว เคอรี่เกินไป ไม่คาว หวาน
คาวไม่ได้นะ
แล้วก็ อืม
ไม่คาวเลย
ก้างมันเล็กมากอ่ะเนี่ยก้างมันเล็กมาก แต่ไม่กินนะไม่กินก้าง โอเค เราจบด้วย ข้าวหน้า กุ้งทอด
ラストオブ天ぷらfinish。
เป็นเทมปุระทอด
ありがとうございます。
ありがとうござい
はい
ありがとうございます。
ます
ありがとうございますเชฟก็ขอตัวลาก่อนนะ
ありがとうございます。
อืม
เห็นไหมมันมันไม่กรอบมากนะไอ
เดี๋ยวไปลองแคชเมียร์
เทมปุระเขาอะแต่มันอร่อยนะ
หรือว่าจะซื้อไปฝากคุณแม่นี่ของฝากจากจ้อย
กำลังพอดี
เราซื้อไปแล้วหกถุงเออจะซื้ออืม
ไม่อันที่เขียนว่าแคชเมียร์
อร่อย
อยู่ที่สนามบิน
เหนียวเหนียวกรุบกรุบ
เออว่าต้องไปดูตามซุปเปอร์
ขายปู
เหรอ
สุดๆเลย
นี่เหรอคะ
จริงเหรอ ใช่
จริงเหรอ
แต่ว่าเคยเห็นนะ
นี่คือซุปหอย ซุปหอย
ต้อง
เวลากินอาหารญี่ปุ่นนะชอบที่สุดตัดเลี่ยนคือนี่
ใช่แต่แต่
ตะกวง
โตเกียวไม่มี
หืม
โตเกียวไม่มีสนามบินโตเกียวไม่มี
ตะกวงตะกวง
เออว่าตาม
อืม
ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะอาจจะมีนะคะ
เป็นอะไรตัดเลี่ยนให้ดีที่สุด
อืมอาจจะต้องเข้าซุปเปอร์
อืมใช่ไหม
เขาก็กินที่นู่น
มื้อนี้ อิ่มอร่อย
เขาบอกเอิร์กว่า
แนะนำให้มา อร่อยจริงๆ
เดี๋ยววันที่เก้า
แล้วก็มีเปลี่ยนห้องมาทานของหวานนะคะ อ๋อซึ่งของหวานก็น่าทานมากมีสตรอเบอรี่
ก็เธอบอกว่าวันนี้เราต้องนอนดึก
มีเมลอน แล้วก็มีโมจิเล็กๆสำหรับคนสั่งชุดเล็กนะ อ่า
มันต้องอ้าปากใหญ่ขนาดนั้นก็ได้
โอเคในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะร้านเคียวโจมิตานิ เป็นร้านซูชิ อ๋อดีดีดูดีมากนะคะ ไปเข้าไป นี่นี่คือร้านเคียวโจมิตานิ ชื่อเรียกยากนิดหนึ่งนะ ไม่ได้มีเชฟ
ผมอย่างนี้มึงทำให้พี่ก็ได้นะ
เรามาทานเป็นซูชิเป็นโอมากาเสะกัน
ก็จะใช้นี่ไหม
ใช้ก็ดี
โทรหาเออเออโทรหา
สายเฉย
อูนิอ่าฮะ
เห็นเขาคุยเรื่องตั๋วอะไรกันอยู่
คำแรกก็ว้าวเปิดต่อมสัมผัสแล้วนะโอเคจานที่หนึ่งของเรานะ
หาตุนสักอย่างเห็นเขาคุยเรื่องตั๋วอะไรกันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะให้ตั๋วใคร
นี่ อูนิ ชิมสิ
ตั๋วอะไรกันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะให้ตั๋วใคร
อ๋อหวานมาก
ก่อนเนาะอร่อย
อืม อูนิหวานมากๆ
คนละกัน ใช้สองนาที
อืม ครีมขาวๆนี่คืออะไรนะ เรารู้ว่าอร่อยมาก อืม
ตั้งแต่ร้านนี้เราไม่เคยมานี่น้อย
เคยแต่เรานั่งอีกร้านหนึ่งอืมนี่ห้องเล็กตอนนั้นเรามานั่งห้องใหญ่
นั่งตรงนู้นใช่ไหม มากับพี่มิวใช่ไหม
ไป
กินหมดเลย
ไปไปเที่ยวกันสิบเอ็ดคนมีกฎคือห้าคนมันคุยกันไง นี่ไม่ได้พูดเล่น
ก็ต้องทำความสะอาด
โอเค Spanish mackerel
ไม่ได้พูดเล่น
อืม อร่อย ซอสด้วยความอุ่นๆ ปลานี่กึ่งสุกกึ่งดิบ
จริงๆแบบจากสถานการณ์โควิดอะเขาควรจะเปลี่ยนจากการวางช้อนใหม่บนโต๊ะอะ
อืม
ประเทศไทยตอนใหม่ๆซีลทุกอย่างเลย
ก็เดี๋ยวให้พี่เลิฟกับวายเขาไปโอมาเตะก่อนไหมล่ะแล้วเราเราไปซื้อให้กันเรียบร้อยก่อนเอาไหม
หวานอร่อย
ดีไหม ดี เลือกไปโอมาเตะ
แล้วไอ้โรงแรมไอ้โรงแรมที่
คุรุมาเอบิ กุ้ง
ที่
จิ้มกับซอส
มี policy คือไม่จอง ไม่จองร้านอาหาร
ไม่จองให้
ใดๆให้ลูกค้าเลย
อ๋อเหรอ
อืมเพราะเขาบอกว่าแบบเหมือนกับแบบจองแล้วบางทีก็ไม่ไป
อืมอร่อย
อืมเขาเสียชื่อ
ยกเลิกแบบแบบคน
เนื้อหนึบๆนะคะหวานหวานหนึบหนึบ
คนต่างชาติอะ สไตล์อย่างเราอะไรเงี้ย
จานนี้ จานเด็ด อานาโกะ
จานเด็ดเหรอเพราะตัวเองชอบอะดิ
ของโปรด
อานาโกะปลาไหลญี่ปุ่น
ของพวกเขา
เธอก็ชอบปลาไหล
โรยเกลือหน่อยนะ
โอ้โหร้อนดีจังอืมอร่อยอ่ะ ปลาไหลนี่อร่อยกว่าร้านนั้น
โรยเกลือ โรยเกลือ ปลาไหลต้องต้องทำอร่อยนะไม่อร่อยนี่แบบกินไม่ได้
ปลาไหลมีก้าง เสียชื่อเนาะ
อืม
แต่อร่อยกว่า
มันจะคาว
อร่อยกว่าร้านเมื่อวานนะไอ้ไอ้ไอ้ปลาไหลนะเออ ไอ้ร้านเทมปุระมัน
อืม หวาน
เนาะอันนี้อร่อยเนาะ
หวาน ไม่มีคาวเลย
อืม มันมี มีมีแบบ รู้สึกว่าเป็นปลาไหลอ่ะ
อืม อร่อย
มันมีคนมาคอมเมนต์ในไอจีว่าอะไรรู้ป่ะ
มีก้างเล็กๆ
ก็คล้ายๆอย่างนั้นอะ
ไม่ไม่มัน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 เค็มอยู่แล้วค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้ ปลาเหรอคะ
Yes, drink drink menu drink menu
เป็น จริงจังมากนะ
あ、sorry.
sake.
Uh,
No
no, no menu.
ก็คล้ายๆอย่างนั้นอะ
Uh, Japanese sake.
แต่เราก็ไม่ได้
Okay. Uh, じゅうよん台。
เป็น
Cold cold sake.
จริงจังมากนะ
Okay.
ใส่เล่นๆเนี้ย
Small one.
Okay. One,
อร่อย กราส
Glass.
ก็คล้ายๆอย่างนั้นอะ
Two
two,
two glass.
แต่เราก็ไม่ได้
okay.
เป็น
Cold cold sake.
จริงจังมากนะ
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ What kind of fish
ใส่เล่นๆเนี้ย
is this?
Uh, sorry.
อืม
Uh,
ก็คล้ายๆอย่างนั้นอะ
อืม
เคี้ยวเข้าไปนึกว่าโฮ ตาเตะอะ
Sea bass sea bass sea bass
sorry, sorry. See,
เป็น
sea bass
จริงจังมากนะใส่เล่นๆเนี้ย
อร่อยมากๆนึกว่ากินเข้าไปนึกว่าโฮตาเตะ ต้องอยากสาเกเลย
อืมอร่อย
ลองดิ
อืม ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ
เนื้อมันแบบ
แต่เราก็ไม่ได้
ทำไมไม่เหมือนเหมือนที่บ้านบ้านเราเลยวะ
เป็น จริงจังหนักมากนะ
อร่อยมาก ว่า
แซวเล่นๆ
ปรุงดีมากไอติมห่อสาหร่ายอร่อยมาก
ฉันบอกแล้วว่าไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่นั่นเลยไม่ต้องใส่เกลือ
อันนี้คืออะไรคะหอมสลัด
เอออร่อยมาก
ซีบาส
ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ
อันนั้นคือ
แต่เราก็ไม่ได้
yellowtail
โอ้
พี่ว่ามันมีสอง
เป็น
Yellowtail ห่อสาหร่ายอร่อย
เธอต้องหั่น
จริงจังหนักมากนะ
มาก อร่อยมาก
แซวเล่นๆเนี้ย
มันเค็มอร่อย
ๆแล้วก็ sea bass
ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ
ใช่ไหมอร่อยนะอร่อยมากเขาปรุงรสอร่อย
แต่เราก็ไม่ได้
ฉันบอกแล้วไม่ต้องไม่ต้องเอา
จริงจังหนักมากนะ
จิ้มกับอันนี้
แซวเล่นๆเนี้ย
อืม sea bass ก็เนื้อแบบเด้งๆเลยอะ
อันนี้เค็มเหรอคะ
อืม
เนื้อนุ่มๆเด้ง
ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ
ลองกัดเข้าไป
แต่เราก็ไม่ได้
ๆอืม
เป็น
What is this?
จริงจังหนักมากนะ
えー、ボッタルガ。
แซวเล่นๆเนี้ย
Butterica
ボッタルガ。えー、カラスミ。
อร่อย
เหรอ
อืมปลา
ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ
อืม
อืม
fish roll
แต่เราก็ไม่ได้
ไข่ไข่ไข่ปลา
เป็น
อืมน่าจะเป็นไข่ปลา
จริงจังหนักมากนะ
เรียกว่า
แซวเล่นๆ
ไข่ไข่
ไข่ปลา
เนี้ย
ไข่
ต้องกินกับสักเก
อืม
ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ
อืมไข่ปลาอร่อย
แต่เราก็ไม่ได้
เมนูไม่เหมือนเดิมเลยนะ
มันไม่เหมือนเดิมโอ้ยเรามากินตั้งหลายทีแล้วพี่
เป็น จริงจังหนักมากนะแซวเล่นๆเนี้ย
อืมอร่อย
อูนิมาอีกแล้ว
ร้านนี้ร้านนี้
ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ
อย่างเงี้ย
แต่เราก็ไม่ได้
เริ่มแล้วนะอูนิ
Uni rice
อูนิ rice เขาเอาอูนิไปคนๆนะ
คลุกข้าว
คนๆคลุกข้าว
ใช่
อืม
และให้ข้าวนี่แบบ
อร่อย
หลักการมันคือต้องให้น้อยๆแล้วจะอร่อยปะ
อืมเพราะมันน้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่อร่อยมาก
ให้ข้าวแบบเต็มถ้วยไม่ได้
มันให้น้อยไงมันเลยรู้สึกอร่อย
อืม
เออใช่พี่ก็รู้สึก
แม่งกินเท่าไหร่กูก็
อืม
อย่างนั้น
ไม่พอ
อืม เราไม่เคยกินอูนิที่แบบเอาไปคนๆอย่างเงี้ยนะ พอกินเออมันคนๆแล้วมันกินเข้าไปมันก็หวานดี แล้วก็เนี่ย เชฟ
เชฟคนอะไรอ่ะ What is it?
えー、 monkfish。
Monkfish.
Monkfish liver。
อ๋อ
Monkfish liver。
Monkfish คือเป็นอาหารคล้ายๆบ้านเรานะข้าวตังหน้าตั้ง แต่ทำให้ดูดีหน่อย บอกว่าอันนี้เป็น monkfish โอมากาเสะ โอ้โห ดูดีนะดูดีดูดี
หนึ่งเดี๋ยวจะกินเผื่อนะ
ต้อง จิ้มต้องเลื่อนตั๋ว
ถ้าได้กิน
หนูก็ชวนหมาหมาไปสิฟัง
โอ้ยมา
โอเค
อร่อยมากเลยมา
อันนี้เป็น
อันนี้คือข้าวตังข้าวตังหน้าตัง
rice cracker ก็คล้ายๆกับข้าวตังนะตังบ้านเรา
ชอบชอบกินอร่อยอ่ะ
แล้วช้อนก็จะช้อนเล็กๆ แล้วก็
อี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 นี่
ตัก อันนี้คืออะไรนะลืม
Monkfish.
อ๋อ monkfish เอาใส่แล้วก็ นี่ทา monkfish เข้าไป
And rice cracker.
Rice.
แต่มันทอด
ใช่เลยอะ
แต่มันทอดกรอบแบบกรอบแบบดีมากอะ
อืม
กรอบแบบ เบาๆอะ
อืมเบามากค่ะ มังฟิชเบา อืม บอกไม่ถูกมันอร่อยอะ
มันทำจนเหมือนแบบเป็นแบบ
รสชาติมันกลมกล่อม
ปาเต้เลยเนาะ
อืม
เนียนมากอะ
อร่อยเนาะ
อืมคล้ายๆแบบว่าอืม
อืม
คล้ายๆตับบด
เนียน
อร่อย
นี่มันอร่อย อร่อย
คนไทยอะชอบกินอะไรที่มีความทอด crispy ใช่
กรอบๆได้ อืม
เหมือนพี่ไปกินไอ้ตัว ยาโกทากิที่ใส่ เทมปุระบิมันอร่อยนะ
อืมใช่ใช่ใช่ต้องใส่แป้งเทมปุระทอดหน่อย
อืม
เขาให้นี่เยอะนะบางที นี่จะหมดแล้วทำไงดี
ๆอร่อย
ทานไม่หมด
เขาถึงเออทำกินเยอะนะ ได้กินแป้งเยอะนะ
เนาะ
นะ
อืม
พี่โกยหมดเร็ว
อืมโอ้
อร่อยจริงๆคำนี้อร่อยมากๆ เช็ดมือก่อนนะ เริ่มทานซูชิ
Cheers
มาบารากูด้า <laughs> ทานซูชินะต้องพลิกปลานิดนึงให้ลิ้นมันสัมผัสตัวปลา
เหรอ
อืม
จริงเหรอ
ไม่กินอยู่ประชา
ถ้าลองทำดูด้วย
จะไม่เอาเขาไม่มือเอามือหรอก
อืม
รู้สึกมือไม่น่าจะสะอาดมาก
อร่อย
แสงไม่ค่อยดีร้านเนี้ย
วันนี้เราได้กินปลาหลายอย่างที่เรา ปกติไม่เคยกินนะ
ร้านนี้เหมาะกับการถ่าย story มากเลย
เรากินสาหร่ายกับ
เดินดองกีโอเค
สาหร่าย
ใช่ต้องไปเดินตอนดึกๆไอ้ร้านพวกเนี้ยมันปิดดึก
Japanese plum ไหนลองชิมสิบ๊วย
ไปเดินนู่นอ่ะห้าทุ่มนู่น
บ๊วยญี่ปุ่น อืม
อืม
อร่อย คนข้างๆโดดจอบจับ
<laughs>
อืมอันนี้อร่อย อืม
เมื่อวานเราไปต่อคิวร้านดีออนะ
อืม
ก็มันเป็นนุ่มๆให้
หน้าเอิร์กหลังเอิร์กมีแต่
อีกอะ อืม
แต่ข้าวมันไม่ค่อยเปรี้ยวเนาะเนาะ
อืม อืมร้านนี้ข้าวไม่ค่อยปรุงรส
เนาะ
อืม
หนูชอบข้าวเปรี้ยว
ว่ากำลังดีละ
ชิโรอิบิ คือ white shrimp หวานมาก
อืม ทำไมมันละลายแล้ว
อืม
เนอะ
อืมอร่อย
อืม
เลย
รายการเขาอยู่
อาริกาโต
Little.
มันมีชื่อรายการนะชื่อรายการว่าอะไร
ปลามากุโระ ปลามากุโระ
ชอบที่ช่อง
อะไรนะ
ว่า WJB
เออ
ชื่อช่อง Y and
ถามเขา
อ๋อให้หน่อยนะ
จะถามให้
มันต้องพิมพ์ตามแบบที่เขา
Can you
โอโทโร่ burn ไฟเล็กน้อย
เหมือนคุณจ้อยอ่ะเอิร์กพยายามบอกว่าไอ้ตับห่าน
อืมคำนี้
ก็
นี่มัน
ชอบมาก
จ้อยบอกแล้วว่าทำไมมี Google
อร่อยนะ ไอ้นี่มัน
คำนี้อร่อยมาก
Translate ทำไมไม่เรียนรู้ที่จะใช้มัน
อร่อย เพราะเอิร์กรู้สึกว่าจ้อยใช้คล่องกว่า
เนี่ย
พอมันใช้อะไรกันเยอะๆก็รำคาญ
เยอะๆเนาะน่ารำคาญ
เดี๋ยวพูดว่าคำพวกนั้นจิ๊บห้ามใช้เลยเดี๋ยวพี่จอยเขาจะไม่ชอบ
หอยนะคะ
คำว่าอะไร
พวกแบบอะไรที่มันตามเทรนด์
อืม
เออถูก
อืมจิ๊บชอบเพราะมันหวาน
อืมใช่
ใช่ จิ๊บชอบทุกอย่างที่หวาน
หวานกรอบกรอบ
อืม
หวานหวานกรอบกรอบ
ต้นไม้ก็ชอบ
มันกรอบๆกรุบ
อืมกรุบกรุบ
แต่จิ๊บชอบชอบหวานแต่ไม่ชอบกินขนม
อืม
มีอีกอะ
นี่
ไม่จบง่าย
ไข่หวานมาที่ต้องทานไข่หวานเนี่ย
มีซุปไหมอะ
ๆอืม อืมตบท้าย
เอาซุปมาก่อนได้ไหมติดคอ
คนข้างๆตลกมาก อะไรติดคอครับ อยากได้อะไรไหนบอกมาเลย
อยากได้ซุปข้าวติดคอ
บอกเลยให้พี่จ้อยกดแปลให้
เอามา มาเดี๋ยวจะ